ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันหลังหวยลาวพัฒนาออกเนาะค่ะ โอ้จุกจุกเลยพี่น้องเข่ารั่วๆนะคะ เด่นบนชนแล้วมาเนาะค่ะ โอ้ขนคิงลูกเนาะค่ะอ่าแอดยูน่าเนาะค่ะแอดยูน่าอ่าธรรมดาเสียงหมาเด้อพี่น้องเพราะว่าเฮาอยู่หน้า เด่นบนตัวเดียว เดินต่อพี่น้องเข้าที่หนึ่ง โอ้ยแอดละสัน นะคะ ออกอีหยังแท้ๆหลังเมื่อพี่น้องเจ็ดหนึ่งเจ็ดได้เนาะแมนค่ะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดมาหลักสิบมือนี้อ่าลักหยังกะสร้างว่าแต่มันเข่าอยู่บนเนาะพี่น้อง อายุบนเฮานับเอาเลยเนาะค่ะเพราะว่า เฮาเอาเน้นที่บน สูตรบนก็คือบนสูตรล่างก็คือล่าง สองตัวล่างกอดกันออกอีกเฉยพี่น้องนะคะเดี๋ยวแอดจะ อ่าลง อ่าตัวนี้ก่อนเนาะค่ะ เด่นตัวเดียว ลาวพัฒนาเด่นบนพร้อมนะคะตัวนี้ มาบน ที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะ เจ็ด หนึ่งเจ็ด ว่าแม่นสิเบิ้ลพี่น้อง แอดคิดว่ามันสิเบิ้ลเจ็ดเจ็ดด้วยซ้ำไปเนาะค่ะ อ้าวเดี๋ยวแอดจะคัดมาให้ตามต่อเนาะค่ะ นะคะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเข้ามาแล้วเนาะค่ะหนึ่งใบ แนวทางแอดจะเอามาอ่าลงแต่เฉพาะใบที่เข้านะคะพี่น้องคะ อ่าสูตรนี้ เด่นบนล่างเนาะค่ะเด่นบนล่าง ก็เข้าไปที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเข้าไปที่หนึ่ง สูตรใดมันเดินไปต่อเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ใส่ละผลวังหันพี่น้องดีใจหลายเนาะค่ะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ แปดเจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง ของแอดกับเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่น้องใบของแนวทางของแอดเนาะ ค่ะ ค่ะใบนี้ อันนี้เด่นบนชนกันที่หนึ่งตัวนี้เนาะค่ะที่แอดเอาลงให้พี่น้องเบิ่งนะเนาะ แอดได้เว้าอยู่ในคลิปนั้นเนาะค่ะ เด่นบนชนกันที่หนึ่ง อ่าใบหนึ่งอยู่ใส่พวกพี่น้อง ใบหนึ่งก็เป็นตัวนี้บ่นะคะ ชนกันที่หนึ่ง งวดที่แล้วชุดนี้ชนกันอยู่ที่สองเนาะค่ะกับมาที่ศูนย์สอง แอดจับเฉพาะใบที่มันเข่ามานะคะใบที่มันบ่เข่าแอดเอาออกมันก็เลยบ่ได้ตัวชนของตัวนั้นเบิดเนาะค่ะ อันนี้คือเด่นบน ชนกันที่หนึ่งนะคะ ไปต่อพี่น้อง เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะ ไปมื้อนี้ฟ้าวหลายย่านฝนตกพี่น้องกะ บ่ได้เข้าไปซื้ออุปกรณ์เนาะค่ะ เด่นบน เจ็ด หนึ่งเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกอยู่บ้านแอดแห้งแห้งพี่น้องตกเป็น เกือบสองชั่วโมงเนาะค่ะตกแห้งๆเลยน้ำเต็มกันหน้าฟังเสียงเขียดห้องอยู่พุ่นค่ะ หน้าแอดน้ำหงง่ายเนาะน้ำในบ้านเพิ่นไหลออกมาน้ำเนาะค่ะ ชนกันที่หนึ่งเอ้าเด่นบนมาหอดเจ็ดพุ่นตัวนี้พี่น้องมันมาแม่นมาตั้งแต่ หนึ่งเนาะค่ะ เจ็ดก็มาน้ำกันเนาะค่ะ โอ้ดีใจน้ำพี่น้องแอดมีกำลังใจจะตามต่อให้พี่น้องเนาะค่ะ สำหรับชุดนี้นะคะพี่น้องคะ อ่าแอดจะแพ็คไว้เป็นชุดๆก่อนเนาะค่ะเนาะมันจังจะบ่เวลาเอาลงมันจะได้ไปเป็นชุดที่มัน ชนกันสูตรใดมันก็จะได้เดินอยู่สูตรเก่ามันเนาะค่ะ อันนี้ก็ อ่ามีคนมาย่างอยู่ข้างเฮียนพี่น้อง แต่เพิ่นย่างเนาะเพิ่นบ่ขานย่างเนาะค่ะ เพิ่นมาไต่เขียดไต่กบนำ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะโอ้ดีใจดีใจ แนวทางเขาจังสี่ต้องผู้มีดวงต้องได้บ้างละเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ไปตามกันต่อเด้อค่ะพี่น้องนะคะตามกันต่อ อ่าวันจันทร์นี่ยังมีเวลาขัดยาวๆแน่เนาะค่ะ บางแน่พี่น้องเด่นบนสูตรตัวเดียวชนกันอยู่ที่หนึ่งกับอ่าใบที่แอดเอาออกไปแล้วเนาะกะได้หนึ่งคือกันเนาะค่ะ ขอให้สูตรนี้เดินยาวๆแน่เด้อค่ะ ให้พี่น้องผู้ว่ามีโชคกับรัฐบาลไทย อ่าได้โชคได้ลาภแน่ เนาะค่ะ มันขึ้นอยู่ที่ดวงเฮานำเนาะพี่น้องเนาะสู่ไม่เนาะค่ะสำหรับรัฐบาลไทยเนาะผู้บ่ท่านมีดวงก็ได้ บ่ท่านมีโชคก็ได้เนาะค่ะ นะคะ สูตรนี้เดินยาวๆไม่หลุดพี่น้องยังไม่หลุดเนาะค่ะ แอดจะเปลี่ยนหน้าให้แล้วมันเต็มเนาะค่ะ มันเต็ม เจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะเปลี่ยนหน้ากระดาษให้ ตอนมือเฮ็ดลงเนาะค่ะพี่น้องเดินยาวๆ นะคะ เด่นบนชนกันที่หนึ่งนะคะสูตรนี้เข้าที่เจ็ดเนาะค่ะ นะคะ เจ็ด หนึ่งเจ็ดนะคะ หลักร้อยและหลักหน่วย เธอมาที่เจ็ดนะคะพี่น้องค่ะ เด่นบนชุดนี้ มาครบเนาะค่ะ เด่นบนชุดนี้มาครบ มาเด่นบนชุดนี้อีกกันนะ ชุดนี้ผ่านไปแล้วเนาะค่ะ ชุดนี้ผ่านไปแล้ว โอ้ยแอดดีใจพี่น้องเดี๋ยวแอดจะเอาใบแนวทางมาเบิ่งรอบต่อไปเนาะค่ะ นะคะ อ่าชุดต่อไปเนาะค่ะ อันนี้เด่นบนล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เด่นบนล่างชุดนี้ มาที่หนึ่ง เจ็ดหนึ่งเจ็ด แปดเจ็ดเนาะค่ะแอดบ่ได้เข้าตลาดแอดฟ้าวโพดย่านฝนพี่น้อง มืดอย่างแห้งเลยมื้อนี้แอดไปแบ่งเนาะค่ะ อ่าโทรศัพท์ล็อก รหัสล็อกพี่น้อง กลับได้ไปแนวมันจำเป็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ กลับมาอย่าง คำฝ่าวน้ำแนวทางเนาะค่ะ สูตรนี้เข้าไหม สูตรนี้ อันนี้เด่นบนล่างเข้าที่เจ็ดนะคะ ชุดนี้มาบนล่างเนาะค่ะ แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ ตามต่อนะคะขอให้เดินยาวๆจังสี่เด้อค่ะอย่าฝ่าวรุดง่ายเด้อ คุณลาวพัฒนาเอ้ยเนาะค่ะ อายุในชุดเดียวกัน เด่นบนล่างเนาะค่ะชุดมู่นี้เด่นบนล่าง ก็ถือว่ามาอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะถือว่ามาอยู่ ชุดเด่นบนล่างนี่เนาะค่ะ ลาวพัฒนา ตามต่อแต่ว่าชุดหนึ่งที่ อ่า เดียดมากว่าหันก็คือเด่นล่างประกบกันออกเลยเนาะค่ะพี่น้อง เด่นล่างประกบกันออกนะคะ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ชุดนี้แบบ ฝังเลยค่ะพี่น้องนะคะฝังเลย มันเคยประกบกันออกนะคะประกบกันออกเด่นล่างพี่น้องเบิ่งเอานะคะ เด่นล่างอ่า เบิ่งงวดหนึ่งสองมานะคะพี่น้องค่ะ ฝั่งนี้ได้เก้ากับหนึ่งฝั่งนี้ได้หนึ่งกับสอง หนึ่งสอง งวดถัดมางวดนี้อ่าสูตรนี้ได้หกกับแปดสูตรนี้ได้หกกับเจ็ด หก หกเนาะค่ะ ถัดมาฝั่งนี้ได้เก้ากับหนึ่งฝั่งนี้ได้ศูนย์กับหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเนาะค่ะ ถัดมาฝั่งนี้ บอมาฝั่งนี้มาตาสาม ตั้งทีรี งวดก้อนหนานั่นเนาะค่ะพี่น้องฝั่งนี้ได้เจ็ดกับเก้าฝั่งนี้ได้เก้ากับศูนย์เก้าเก้า มือนี้ฝั่งนี้ได้เจ็ดกับเก้าฝั่งนี้ได้เจ็ดกับแปดแอด รุ่นว่ามันสิเจ็ดเจ็ดพี่น้องแต่มันก็เป็นเจ็ดแปดกะโอเนาะค่ะ ตามต่อเด้อค่ะพี่น้องตามต่อนะคะ ตามต่อ นะคะ ตามต่อ แปดเจ็ดเนาะค่ะผลออกที่แปดเจ็ด โอ้แจมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอให้เดินจังสี่เด้อนะคะให้พี่ให้น้องได้โชคได้ลาภนี่เด้อนะคะ เงี้ยวๆอย่าฝ่าวหลุดเด้อ อ่าสูตรล่างประกบคู่นี่เนาะค่ะ ขอให้เดินต่อนะคะขอให้เดินต่อ นะคะประกบคู่กันเข่าอีกแล้วพี่น้องนะคะเข่าอีกแล้ว ตามต่อเด้อค่ะพี่น้องตามต่อนะคะ อ่า ไปใบแนวทางของแอดเนาะค่ะใบแนวทางของแอด งวดนี้เลขติดบนรางเฮ้าหลุดพี่น้อง แต่เลขเด่นเฮ้ากอดกันออกเนาะค่ะ เลขเด่นกอดกันออก ที่เจ็ดหนึ่ง นะคะ ตัวกราฟก็เอาโหลดเนาะพี่น้อง แล้วก็ล่างเจ็ดแปดได้ที่ตัวตัดนี่พี่น้องค่ะ จริงๆว่าสิว่าง มักลักลอยคือ เจ็ดโพดนะคะมักลักลอยเจ็ดลักลอยก็ตรงเลยเป๊ะเลยพี่น้อง ปนี้ได้ความที่ว่าศูนย์มันก็ชนหลายเนาะ ว่าสิเอาเจ็ดแปดศูนย์หรือสิเจ็ดศูนย์แปดดีเนาะนะคะเพราะว่าตัวแปรมันอยู่แค่ตัวหลังเนาะค่ะอยู่ข้างหลังระหว่าง อ่าศูนย์กับแปดหมานบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ เอาไม่เนาะค่ะเอาไม่สู่ไม่ สู่กันไม่เนาะค่ะ ซ้ำนี่ก็เอาละเนาะพี่น้องผู้มีดวงก็ถือแล้วล่ะค่ะเนี่ย นี่ค่ะผล แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ ตามกันต่อเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ของเฮาก็จัดได้ว่าเข่าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ นะคะมาทั้งบนทั้งล่าง ดีใจน้ำพีน้ำนองผู้ที่ได้ตามอ่าผู้บ่ได้ตามกับดวงเฮาบ่ท่านมีเอาไม่เนาะค่ะส่วนของน้องตากับเซียนน่ะของเซียนเข่าหนึ่งอยู่ค่ะพี่น้องนะคะของเพิ่นเข่าหนึ่งอยู่ นะคะเข้าที่หนึ่งนะคะ กะ ตามต่อพี่น้องค่ะตามต่อนะคะสูตรใดที่มันบ่เดินก็เอาออกเนาะค่ะเข้าไปแต่สูตรมันเดินเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ